ฮัลโหลสวัสดีค่ะขอสู่ช่อง Puifaii day กันค่ะ จะแปลว่าเกี่ยวกับไปไปเรียนมหาลัยวันที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ ซึ่งบอกว่าไปเรียนเป็นยังไงบ้างนะคะก็ว่ารู้สึกตื่นเต้นผ่อนคลายกับว่าเรื่องราวจะเป็นทิชชู่แล้วสมุดหนังสือประมาณเนี้ยใช่ไหมคือว่ามาเป็นเกี่ยวกับการเรียนรู้เป็นอย่างไร แล้วก็เช่นนั้นก็คือว่าประทับใจดีที่สุดก็คือไหนบ้างนะคะแต่ว่าลองดูสังเกตวิธีอย่างไรบ้างด้วยนะคะแต่ว่ายังจะเป็นทิชชู่มีโลโซ่อย่างนี้นะคะของใช้เลยนะคะแต่ว่าเป็นอย่างไรด้วยนะคะ ก็คือว่าอย่างไรที่สำคัญบอกว่าเราจะเป็นด้วย ส่วนแล้วก็ให้กำลังใจให้กับทุกคนด้วยว่าจะเป็นได้หนึ่งแล้วแต่ว่ารู้สึกผ่อนคลายกับว่ามันเป็นเรื่องราวที่ดีเหมาะสมด้วยก็คือไปเรียนมหาลัยเรียนเป็นยังไงบ้างนะคะเพราะว่า เรียนเป็นยังไงบ้างนะคะพิเศษโชว์ด้วยนะคะร่างกายแบบว่าสร้างงานด้วยนะคะก็คือแต่ว่ารู้สึกตื่นเต้นผ่อนคลายอิสระภาพได้อย่างไรนะคะ แต่ว่า น้ำตาจะไหลหยดหยดย้อยนะคะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวไปเรียนมหาลัยแล้วก็จะ ยังไม่ปิดเทอมเรียนมหาลัยกันดีกว่าเราสรุปได้อย่างไรไปดูกันเลยค่ะ มาดูทิชชู่ล็อกโซ่กันดีกว่านะคะ ซื้อที่จากมินิมินิโซนะคะชิ้นละสามสิบบาทใช่ไหมคะภายละสามสิบบาทนะคะไว้เช็ดหน้าเช็ดปากประมาณเนี้ยนะคะ คือว่าล็อกโซ่ตัวนี้น่ารักมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็ปุ๊บนี้ปุ๊บปั๊บกันเลยนะคะ เสร็จสิ้นนะคะเจ้าล็อกโซ่ที่ไหนนะคะสั่งที่ซื้อแต่เมื่อวานใช่ไหมสั่งที่สั่งใน TikTok นะคะคือว่าเอาไปใช้ไปเรียนไปใช้ไป ออกทีวีได้ต่างๆแต่ว่า ได้อย่างไรดึงก็จะว่ารู้สึกคลอดคล้ายเพราะว่าลอสโซทิชชู่น่ารักมากขึ้นแค่ไหนเราจะภาพอีกด้วย มาดูเครื่องเคียงปากกาดินสอกันต่อกันเลยนะคะจะว่าดินสอแบบไหนนะคะ ก็คือใส่รวมกันไปนะคะ เพราะว่าตรงนี้มีกี่สีด้ามสีไหนบ้างนะคะ ซึ่งต่อจากด้วยว่ามันสุดเกินไปนะคะ จะเป็นไว้ไว้เขียนเรียนไว้โจทย์เล่นได้ด้วยนะคะ สามารถมีปากกาเยอะด้วยนะคะ จะเป็นอย่างตรงนี้หัวคนนี้เลยนะคะ เพราะว่าตรงดางเขาก็คือได้ไรว่า อาจจะเป็นตัวหนึ่งตัวใดตัวหนึ่งก็แต่ว่าไว้ใช้นานๆหน่อยนะคะพอสมควร แล้วก็แปลว่าปากกาชิ้นนี้ยังได้อีกด้วยกัน มามาดูลิควิดปากกาลบคำผิดแบบเทปแบบน้ำกันดีกว่านะคะ แต่ว่าแบบเอาไปใช้ลบเขียนผิดคำผิดได้ด้วย ก็คือว่าลบลบแปลว่าชิ้นละเหมือนกันแหละ แต่ว่าสับสนคล้ายอันนี้น่ารักก็เทปง่ายดีนะคะ เพราะว่าใช้แบบใช้บ่อยมากนะคะทุกคน แล้วก็ที่ใช้น้ำก็ใช้ยากไปหน่อยนะคะไปนิดเดียวเองนะคะแต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นของเครื่องใช้ทั้งหมดเลยนะคะแต่ว่า จูงใจอย่างนี้เลยนะคะ เอาอย่างนี้อีกไหม แต่ว่าใช้ทั้งหมดคนอีกด้วยอย่างไรบ้าง มาดูสมุดจดเนื้อเพลงกันดีกว่านะคะ แต่ว่าเพลงที่ไหนยังหมดไหม แต่ว่าแบบเพลงช้าล้วนนั้นเลย แล้วก็เพลงไหนบ้างนะคะถ้าหนูเราเพลงหนูก็ต้องถ่าย เอ็ม วี เลยนะคะอัลบั้มด้วย คือเพราะอัลบั้มไหนนะคะ เพราะว่าอัลบั้มไหน ก็ส่วนเพลงช้าจะได้อยู่ ส่วนที่เพลงเร็วก็ไม่เอาไม่เอากว่า เพราะว่าเอาเพลงนี้เอาเพลงช้าก็สนุกมากด้วยนะคะถือว่าเพลงเสน่ห์ลูกทุ่งก็ลองไปแล้วเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเล่มไหนสักสวยก็มาสลับด้วย มาดูภาพระบายสีลอสโซกันดีกว่านะคะจะว่าลอสโซแบบขนาดไหนนะคะ เพราะว่าแบบระบายสีก็เสร็จแล้วสวยมากแล้วนะคะทุกคนแต่นี้ที่เหลือแต่ยังไม่หมดระบายสีแต่ระบายสียังไม่หมดเลยนะคะจะว่าตัวสตรอเบอรี่แบบตัวตุ๊กตามีลอสโซด้วยนะคะแต่ว่าตัวลอสโซยังไม่หมดเลยนะคะเพราะว่ามีแค่ไหนนะคะ แต่ว่าลอสโซตัวไหนตัวหนึ่งก็แต่ว่าซื้อมาจากไหนนะคะแต่ว่าภาพระบายสีก็ปริ้นเองมาด้วยนะคะ เพราะว่าลอสโซทั้งหมดเลยตรงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะของที่เหลือแล้วตามมาด้วยนะคะจะว่าเป็นอย่างไรที่สุด ซึ่งระบายสีลอสโซแบบนี้นะคะ เพราะว่าได้อยู่นะคะจะว่าสีลอสโซแบบนั้นนะคะ ก็คือว่าแบบไหนนะคะโหตัวเสือนัดด้วยนะคะ ตรงนี้แบบแบบถือไม้ด้วยนะคะ เพราะว่าแบบสีของระบายสีสันต่างๆ แบบว่าภาพระบายสีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปแล้วก็เก็บเสร็จแล้วก็เก็บปุ๊บเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าใช้ตรงนี้สมุดเล่มนี้นะคะพกเครื่องเขียนทั้งหมดเลย ไปเรียนมหาลัยต่อเขาด้วยว่า แต่ว่า นั่นนะคะแต่ว่าลองพี่เจสิกันซึ่งพอเครื่องเขียนทั้งหมดกันเลยต่อไปก็ด้วยนะคะจะว่ามีพวกลอสโซ่พวกนั้นด้วยนะคะที่นี้ชิ้นละเท่าไหร่แล้วก็ตรงนี้ว่า ใช้ผ้าโพเปเปอร์ แต่ว่าที่หนูใส่หูฟังไปแล้วใส่ ใส่แล้วนะคะเพราะว่าใส่ที่ใส่ยังไม่หมดหูได้เลยนะแต่ว่า อีกด้วยนะคะ เราหนูใช้ผ้าโพเปเปอร์ก็ดีนะ จะจะได้มีคนทุกคนดูกันไว้นะคะเพราะว่าตรงนี้ แล้วนะคะ ก็เจ๋ว่าจะไปซีโรโซแต่บอกอีกด้วย มาดูสมุดเล่มนี้เขียนโจทย์เล่นๆกันดีกว่านะคะจะว่ามีตรวจแล้วใครตรวจแล้วบ้างนะคะจะว่าตอนท้ายสมุดเล่มนี้นะคะ ที่เหลือยังไม่เขียนเลยใช่ไหมตรงหน้าปกไว้ด้วยแล้วกันนะคะ แต่ว่ามีกองดินสอสีด้วยนะคะ จะเป็นลายสีต่างๆแต่ว่าพกเครื่องเขียนทั้งหมดเลยเป็นเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่านะคะต่างๆแต่ว่าของทุกคนด้วยมีกระเป๋าพิเศษเยอะแยะเลยนะคะเพราะที่บอกเยอะแยะเลยนะคะใส่กระดาษรายงานแล้วก็กระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะ แต่ว่าพวกอะไรต่างๆเพราะว่าเป็นอย่างไรด้วยเป็นสามคำด้วยที่สุด แล้วก็เป็นอย่างที่สุดที่เปอร์เซ็นต์ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับไปเรียนมหาลัยวันที่ ยี่สิบ แล้วนะคะ ซึ่งจะบอกว่าวันที่ ยี่สิบ ได้ไงเปิดน่าจะปิดเทอมเดือนเมษากันกว่าปิดเทอมเดือนเมษาเขาบอกว่าอาจจะเป็นภาพแดงนะเขาจะเป็นสมุดเล่มนี้นะคะเพราะว่าอาจจะเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าจะเป็นสมุดจดเนื้อเพลงนะคะ เพราะว่าจดไว้เด็กยังไม่หมดเลยนะคะสู้เป็นยังไงบ้างนะคะตื่นเต้นคล้ายว่าจะเป็นตื่นเต้นนะคะทุกคนก็สามารถได้ไปเรียนมหาลัยชอบเรียนภาพพิเศษพระสุทวันเรียนวันอาทิตย์เรียนวันเดียวเรียนยังไม่ปิดเทอมกันเลยนะคะ ปิดเดือนเมษายนนั้นด้วยว่าได้เสมอด้วยว่าอาจจะเป็นที่คุ้มที่สุดคือกันว่า สร้างภาพความที่สุดด้วย สำหรับคลิปนี้นะคะ จะคือจะชอบ Puifaii day นะคะ ให้ให้กันไปให้คอมเมนต์นะคะอย่าลืมติดตามกดกระดิ่งนะคะอย่าลืมกดแชร์กด subscribe นะคะ กดไลค์กด love นะคะ ก็ซึ่งว่าจะเป็นได้ยังไงนะคะ ก็คือว่าที่ดีที่สุดเลยก็คือว่าทำได้ยังไงนะคะ คือว่าได้สิ่งที่สุดเลยก็คือเขาว่ากดดันเขาโกจนถึงไหนนะคะ เพราะว่ารู้สึกตื่นเต้นผ่อนคลายรู้สึกว่าเราสบายใจหรือไม่สบายใจก็ได้นะคะ ซึ่งแบบว่าอย่าติดตามนะคะอย่าลืมติดตามด้วยนะจ้าของเราให้กับช่องหนูให้กำลังใจช่องหนูนะคะ คือบอกว่าจะแกมหาลัย ทัวร์ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย